สวัสดีครับพบกับผมหลิวพิณซิ่งคือเก่านะครับมื้อนี้ก็สิมาแบ่งปันลายพิณอ่าเป็นลายไหลลูกน้อยนะครับไหลพิ อ่าไหลลายพิณจากลูกน้อยขึ้นหัวลำเพลินนะครับ คลิปที่แล้วผมเล่นจากหัวลำเพลินไหลลงมาลูกน้อยนะครับฮอดลูกน้อยแล้วคลิปนี้ผมสิมา อ่าแบ่งปัน ไหลจากลูกน้อยขึ้นหัวลำเพลินนะครับ แบบสั้นๆง่ายๆครับฝึกไปนำกันครับผมเดี๋ยวสิเล่นให้เบิ่งก่อนครับผมไปเลยครับ ครับผม ประมาณนี้ครับผมแล้วมาฝึกทักษะไปพร้อมกันครับบัดนี้ ครับผม ประมาณนี้ครับผม ลองเอาไปฝึกเบิ้งนะครับเอาไปฝึกเอาไปหัดเบิ้งนะครับผม อีกจากรอบนึงครับ ครับผมประมาณนี้ครับที่ติดๆขัดๆจักหน่อย ลองหัดไปพร้อมกันครับฟังทำนองแล้วก็หัดนำเลยครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆครับผมสวัสดีครับ